โอเคหนึ่งเล่มนะ นะครับนี่ เล่มหนึ่งนะครับเล่มทะเบียนพรบนะครับ เอาละนะครับจุดค่ายแมทนี่พี่น้องอ่าป้ายทะเบียนมาแล้วนะ อ่าป้ายทะเบียนมาแล้วสวยงามนะครับนี่ สวยงามนี่ นะครับผู้ใดถามหานะครับนี่คือ ชัดเจนแล้วนะนะครับเปรียวมาให้แล้วนะครับอืม เปรียวมาให้แล้วนะครับนี่ทะเบียนชัดเจน อ่านะครับ ใครที่ <coughs> อยาก สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี หนุ่มแสงทองฟินแลนด์ เอฟ ซี บ้านสองแสงเออแสงทองฟินแลนด์ทุกๆท่านนะครับโอ้บอกพี่บอกถึงพี่น้อง นอนไม่ค่อยอิ่มมันใด นะครับ พอดีมาเศร้านะครับ อ่าไปขายของตลาดกว่าสิแล้วกว่าสิ ทุกทุกอย่างแล้วกัน โอ้ นะครับก็ใช้เวลาอยู่ เนาะก็ใช้เวลาพอประมาณอยู่ ตอนนี้ก็พอดีขับรถนะครับ มาเอา เนาะ ขับรถมาเอา อ่าป้ายทะเบียน ป้ายวงกลมสมุดเล่มนะครับ อยู่กับ ท่านผู้ชำนาญงานเรื่องดำเนินการให้ นะครับ อยู่ <coughs> ในจังหวัดนะครับพอดี ที่วอดเพิ่นไล่สด แต่ก็บอกพี่น้องว่าเลขอิหยังว่านนี่แหละ เนาะ วันนี้เพิ่นก็ได้โทรด่วนนะครับว่า ไปเอาป้ายทะเบียนมาไว้ให้หน่อย เพราะเพิ่นอยากใส่ทันทีแต่ว่าบังเอิญว่าบอสอยู่กรุงเทพนะครับตอนนี้ก็เลยใส่บ่ได้ ก็เลยให้ผมมาเอาให้นะครับตอนนี้ก็มาเอาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อืมมาเอาแบบด่วนๆ <laughs> เนี่ยได้บูบอสก็ได้นะครับตอนนี้จอดอยู่ปั๊มนะพี่น้อง พอดีเพิ่งออกจากปั๊มมากเลย คือพอถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันหน้าแล้วหลายคนนะครับ ที่เพิ่นถามว่าทะเบียนอีหยังทะเบียนอีหยังกะ นั่นแหละเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งเดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องว่า ทะเบียนรถอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตจอดรถแป๊บหนึ่งนะ โอเคจอดรถแล้วอ่านะครับนี่พี่น้องครับ ก็จะมี โอเคหนึ่งเล่มนะ นะครับนี่ เล่มหนึ่งนะครับเล่มทะเบียนพรบนะครับ เอาละนะครับจุดค่ายแมทนี่พี่น้องอ่าป้ายทะเบียนมาแล้วนะ อ่าป้ายทะเบียนมาแล้วสวยงามนะครับนี่ สวยงามนี่ นะครับผู้ใดถามหานะครับนี่คือ ชัดเจนแล้วนะนะครับเปรียวมาให้แล้วนะครับอืม เปรียวมาให้แล้วนะครับนี่ทะเบียนชัดเจน อ่านะครับ ใครที่ <coughs> อยาก อันนะ เสี่ยงโชคก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะโอเค หลายคนก็คือทำถามว่าเป็นหยังคือบ่เข้าไปเฮ็ดงานจักเทื่อทำพี่น้อง แต่ว่างานออกไปข้างนอกก็ไปแหน่บ่ไปแหน่ถ้าอยู่ใกล้ผมก็ไปอยู่ถ้าอยู่ไกลผมก็บ่ค่อยอยากออกไป เพราะว่าต้องดูแลนี่แหละครับนิดหน่อยติดพอตอนนี้ออมสินติดพอแห้งนะครับ นะ พอที่นี่ก็เลยอ่าถ้าอยู่ใกล้ๆจังซี่ก็ แล่นไปเอาแล่นเอกสาร เรื่องรถเรื่องล่าต่อพรบงพรบก็ยังทำให้บอสอยู่ นะครับตัดต่อคลิป นะครับแล้วก็ลง YouTube ก็ยังทำอยู่ไม่ใช่ไม่ทำนะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะก็คือหมายถึงว่าหลายคนว่าไม่รู้เฮ็ดงานคือทำนะครับยังทำเหมือนเดิมยังอยู่ที่เดิมบอสก็ยังดูแลทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับทุกสุขสารทิพย์ สุขดิบกับถามไทยกันที่เกาบอสแล้วก็ดูแลเป็นเป็นอย่างดีเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่แบบว่าไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรนะ นะครับผมก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมของผมนี่แหละนะครับ หลายคนนี่ว่าบ่ได้เฮ็ดงานบ่เฮ็ดนะครับนี่แหละ นะครับพี่น้องครับการเดินเอกสารเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพี่น้อง ผมบอกเลยว่าการเดินเอกสารเรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อย่างการเฮ็ด จดโอนจดอะไรอย่างเงี้ย ต้องเดินเอกสารเป็นเกือบเดือนไปแล้วพี่น้องค่อยแล้ว ในการจดรถเล่มรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาตัวทีเนี่ยก็คือ ทีเนี่ยคือ มาแล้วนะครับได้แล้วก็คือนี่แหละ เป็นที่ชัดเจนอ่าเลขอ่า ทะเบียน นะครับ เล่มพรบโอเคครบเรียบร้อยส่งงานบอสนะครับวันที่ ถ้าได้บอสมาจากเสียวไปใส่เพิ่นนะครับพี่น้องอยู่ พุ่นละ อยู่น้ำเพิ่นนั่น ไอ้มือเพิ่นเล่นงานผมไปผมขับรถ ไปส่งเพิ่นอีกรอบหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ แล้วที่นี่ก็ค่อยสิ <coughs> เสร็จทุกอย่างนะครับจะสิ สั่งต้าสิอาจสิได้สร้างกรอบทะเบียนให้งามๆก่อนเพราะว่า ทะเบียนใหญ่รถใหญ่รถบรรทุกใหญ่มันไม่ค่อยมีกรอบทะเบียนขายเพราะว่ามันมีแต่ยิงยิงใส่ตัวถังรถหน้ารถ นะผมก็ต้องไปสร้างกรอบทะเบียนพิเศษขึ้นรูปใหม่ เพื่อเอา มาใส่รถให้บอสงามๆสมกับฐานะรถอันนอนเพิ่นได้แม่เห็นว่ากระไดเนาะเออสิเฮ็ดขี้ให้ขี้ให้บ่ได้เด้เนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วพี่น้องครับคลิปเดี๋ยวมีอย่างไรนะครับเดี๋ยวเข้าบ้านเขาเฮือนก่อนเสร็จภารกิจเสร็จสิ้นแล้ววันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับพี่น้องครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นะครับเรื่องกินรออีกนิดนึงเดี๋ยวก็จะทำคลิป รับประทานแบบหายหน้าแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินนี่ก่อนละเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันนะครับคลิปนี้นะครับเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนสวัสดีครับ